ครับเจาะรูแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอดุมล้อนะครับ มันใจนะครับ แล้วก็เชื่อมติดนะครับ สองข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ครับตกแต่งกันหน้านะครับ ครับใช้เหล็กรางตรงนะครับ2 นิ้วนะครับ เพื่อความคงทนและกระชับนะครับ ติดตามชมกันต่อคลิปต่อไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนทำนะครับเดี๋ยวมันจะพังนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับคิดไปทำไปนะครับ ขอบคุณครับรับชมนะครับ